ในแต่ละตำบลนั้นก็มีวัดต่างๆเข้ามาช่วยเสริม ให้ โครงการ หนึ่งโรงทานหนึ่งตำบลนั้นเข้มแข็ง เท่านั้นยังไม่พอยุคโควิด สิบเก้า เราต้องมองวิกฤต ให้มันเป็นโอกาสทางวัดอินทรามก็เลยจัดให้มีการ แจก วัตถุข้าวของ ข้าวน้ำ ก็เป็นที่พอพอใจของญาติโยมแล้ว เวลาหนึ่งโมงเช้าถ้าโยม กดพิมพ์ว่าวัดอินทรามเท่านั้น จะขึ้นเฟซของวัดอินทราม พระครูด็อกเตอร์พระครูพิสิทธิ์ประชานาถจะบรรยายธรรมะ ต่อต้านภัยโควิด หนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วก็ในตอนค่ำเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มก่อนข่าวพระราชสำนัก โยมก็กด เฟซบุ๊กของวัดอินทรามอาตมาก็จะบรรยายธรรมะ ซึ่งเป็นสาระน่ารู้อันเป็นประโยชน์ส่วนชีวิต เพื่อให้ญาติโยมได้มีธรรมะเอาไว้ต่อสู้กับโควิด โควิดจะแพ้เราเราต้องมีธรรมะ เราต้องมีความสมานสามัคคี รวมใจกันเป็นหนึ่ง เรียกว่ารู้รักสามัคคี คำว่ารู้รักสามัคคีพ่อหลวงรอเก้า ท่านได้ตัดไว้ให้พระราโชวาทไว้ วันที่สี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นู่นท่านตัดไว้ว่าคนไทย ต้องรู้รักสามัคคีกัน แล้วคำว่ารู้รักสามัคคีกันนั้นเราเห็นได้ว่าประเทศไทยเรา ยังแน่นแฟ้น ติดแผ่นแน่นหนาต่างประเทศเขาไม่มีนะโยม เขาไม่มีคำว่ารู้รักสามัคคีโควิด สิบเก้า เข้ามาเขาต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาล รัฐบาลต้องจัดงบประมาณมาแต่ประเทศไทยมันตรงกันข้าม เรื่องโรงทานนี้เราไม่ต้องพึ่งงบประมาณจากรัฐบาล เราช่วยกัน คิดเนี่ยช่วยกันตัดสินใจ ช่วยกันตัดสินใจในการแจกอปปรก็มีหน้าที่มาคุ้มครองป้องกันภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจ หมออนามัยอสมก็มาวัดไข้ ทุกอย่างเป็นไปตามระบบแบบแผน ทุกประการ เราไม่ได้ใช้งบประมาณจากรัฐบาลแม้แต่เพียงบาทเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ความเอื้อเพื่อเผื่อแผ่ความเอื้อเฟื้ออาทรของคนไทยนี่แหละ จึงทำให้เราสามารถพิชิตโควิด ได้ลดน้อยถอยลง จน ขึ้นอยู่ในระดับ ระดับต้นๆของโลก ชาวโลกชื่นชมคนไทย ว่าสามารถแก้โควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็วกว่าประเทศใดๆในโลกกัดเราเรานั่นแหละไปหามันนี่เพราะมันมาจากมนุษย์ อันนี้ก็ฝากย้ำเตือนสติให้ญาติโยมทั้งหลายว่า การค้าแล้วโยมก็ไปให้เป็นระเบียบนะโยม ไปให้เป็นระเบียบแล้วเดินกันให้ห่างๆเนี่ย มันก็ป้องกันโรคได้ระดับหนึ่งนะโยมแต่ เราไม่ต้องไปมองไกลนะโยมใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรอเก้า ศาสตร์พระราชานี่นะโยมสู้ได้สบายมากคนที่ตกงานก็ไม่ต้องไปเนื้อ เนื้อต่ำใจตีอกชกใจเรากลับบ้านเราบ้านเรามีนาเราก็ทำนาแบบพอเพียง บ้านเรามีสวนเราก็ทำสวนแบบพอเพียงเอาวิทยาการวิทยาศาสตร์แผนใหม่เอามาใช้อย่างเรียกว่า ปฏิบัติการปฏิปฏิวัติก็ได้ปฏิบัติก็ได้หรือว่าปฏิรูปก็ได้ เดินงานของเราใหม่แบบ new normal นะโยมนะนี่ใช้ศัพท์ใหม่แต่ด้วยโยมใช้แบบ ปฏิบัติการแบบ new normal ก็คือปฏิบัติการใหม่ เมื่อจะปลูกผักก็ปลูกกันแบบแปลงใหญ่กันเลยโยมแปลงใหญ่ แล้วท่านณรงค์ทรงอารมณ์ก็บอกว่าวัดนี่แหละจะเป็นศูนย์รวมศูนย์กลาง อย่างวัดอินทราม เราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งปลูกผักในวัดใช้สถานที่วัดเป็นที่ปลูกผัก ปลูกไว้ทำไมโยมปลูกไว้ทำอาหารสดใส่กล่องไว้ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อจะได้ทุน งบประมาณประหยัดงบประมาณแล้วทางวัดก็จะรับซื้อผักจากที่ญาติโยมได้ผลิตได้ ไม่ต้องไปขายใครนะโยมขายทางวัดทางวัดก็จะนำผักเหล่านี้มา สู่ยังตู้ ปันสุขนะโยมวัดอินทรามเรามีปันสุขจังหวัดสมุทรสงคราม เรามีตู้ปันสุขขนาดนี้เกินกว่ายี่สิบตู้นะโยมนะ แล้วทุกตู้เราก็พร้อมที่จะดำเนินการ ไม่มีคำว่าถอยหลังจะมีเหตุอุบัติเหตุอย่างใดอย่างที่มีข่าวลือว่า ตั้งตั้งไปประเดี๋ยวก็ ขับรถปิกอัพมาต่างคนต่างกอบโกย สมุทรสงครามเราแทบไม่มีนะโยม เพราะเรามีระเบียบมีแบบมีแผน เราก็บอกว่า เอากันไปพอกินพออยู่เพิ่งเป็นไปได้เพิ่งเป็นเพิ่งไปนะโยมเก็บไปให้คนหลังก็บ้าง ถ้าโยมมาถึงก็เอาถุงทะเลมาใส่กอบโกยไปคนที่เขา วันศุกร์เขาเกิดความทุกข์เขาก็ไม่เอามาใส่แล้วโยมก็กินได้แค่วันเดียวมันก็หมดแล้วแต่ถ้าโยม ค่อยๆเป็นค่อยไปเรียกว่าซื่อสัตย์สุจริตกินกันนาน แต่ถ้าคดกินกันได้หมดแค่วันนี้โยมก็เลือกเอาอันนี้เป็นทางออกที่เราสามารถจะ ที่เราสามารถจะบอกชี้แจง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราต้อง ใช้หลักคำว่ารู้รักสามัคคีกันด้วยประการชนี้ก่อนจบก็ฝากบทธรรมะไว้ว่า เราต้องใช้อปริหานิยธรรมหรือใช้ อธิกรณสมถะหรือว่าใช้ หลัก ความกล้าหาญห้าประการประการที่หนึ่งเราต้องมีที่ วัดเป็นที่ศูนย์รวม วัดเป็นที่ศูนย์รวมของชุมชนทั้งหลาย ประการที่สองวัดต้องลงมือทำให้เป็นที่ประจักษ์ สามเราต้องมีทุนทุนมาจากไหนทุนมาจากทุนใน ทุนในก็คือต้องศีลสมาธิปัญญา แล้วทุนนอกมันก็จะหลั่งไหลมาโดยอัตโนมัติมีผู้มาถามวัดอินทารามว่าหลวงพ่อ เห็นแจกมา จะครบสองเดือนแล้วเนี่ย เอาทุนที่ไหนมาแจกเอาปัจจัยไหนไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งแจกเท่าไรไม่เห็นมีวันหมดสักที อันนี้มาจากทั้งทุนในคนท้องถิ่นบริจาคทั้งทุนนอกคนนอกท้องถิ่นเห็นว่าหลวงพ่อแดงทำจริงก็ ขนข้าวสารอาหารแห้งมาชาวจังหวัดสุรินทร์ รวมตัวเอาข้าวหอมมะลิมา เป็นจำนวนถึงสี่ตันเอามาให้แจกเราก็ไม่เก็บไว้สักถุงเดียวกระสอบเดียวก็ไม่เอา ที่มอบให้มาแล้วก็แจกให้หมดเนี่ยนี่คือทุนนอกทุนนอกบวกทุนในด้วยการทำจริงทำจัง ไม่มีเล่ห์ฉนกลอุบายอะไรทั้งสิ้น แล้วประการสำคัญก็คือการทำงานชิ้นนี้ต้องมีความอดทนต่อความลำบากอดทนต่อความตรากตรำเราต้องอดทนต่อความเจ็บใจต้องใช้อธิวาสนคติดังที่พ่อหลวงได้ ทำโครงการไว้ที่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอท่ายางก็คือ ช่างหัวมันช่างหัวมันอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างหัวมัน มันก็มีความสุขความสบายไม่เดือดร้อนใครจะว่าเราดีๆตามปากเขาไม่ได้ต้องทำนะโยมนะ ใช้ทอทหารอดทนงานทุกอย่าง งานสงเคราะห์ประชาชนงานทำเพื่อบ้านเพื่อเมือง เพื่อชาติศาสนา ต้องมีความอดทนต่อความลำบากอดทนต่อความตรากตรำอดทนต่อความเจ็บใจอธิวัฒนวาขันติ มันจะทำด้วยความสำเร็จเรียบร้อยสุดยอดและประการสุดท้ายต้อง แบ่งงานกันเป็นทีมเลยนะโยม กำนันทีมผู้ใหญ่บ้านทีมอสมทีม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทีมนายแพทย์ทีมตำรวจทีมอปปรเนี่ยต้องมาร่วมกันคิดร่วมกันทำ วัดจะดังคนเดียวหลวงพ่อจะเก่งคนเดียว ไม่ได้โยมทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จ บางแห่งแจกแจกไปท่านผู้กำกับสั่งให้หยุด กลัวจะไม่ได้กลัวจะแย่งกันเลยโยมแย่งกันเป็นเกิดเป็นปัญหาต้องหยุดแจกกลางคันเลย แต่ของวัดอินทรามไม่มีนะโยมนะเพราะเรามีทีมเราแบ่งทีมเราจัดสรรทีม ใช้คนให้ถูกกับงาน แล้วก็ติดตามผล ประเมินผลว่าเราแจกแต่ละครั้งนั้น มีผลดีมากน้อยเป็นประการใดมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ คุณอยู่ที่ไหนคุณอยู่ถึงราชบุรีทำไมจึงได้ มารับข้าวได้น้ำได้ ปลากระป๋องมาม่ามาหนึ่งถุงนี่ก็กินไปได้หนึ่งสัปดาห์สบายสบายเลยโยม เนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ โรงครัว ตามดำริสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปรินายก จึงเป็น ที่กล่าวขวัญของชาวบ้านชาวบ้านรับไป ก็ยกมือไหว้จะเห็นได้ว่าบางโยมนี่มาไม่มีคนแต่ยกมือไหว้ตู้ปันสุขแต่หยิบ นมไปแค่กล่องเดียวเท่านั้น นักข่าวก็ถามว่าคุณป้าไหว้อะไรไหว้ลมไหว้แรงหรือเปล่าไม่ใช่ ไหว้ความดีไหว้กุศลความดีที่คนเขามีน้ำใจ เอา ข้าวของเอานมมาม่าปลากระป๋องเอาข้าวสารมาวางเอาขนมมาวางขนมสดขนมแห้ง แม้แต่สามเณรที่วัดอินทรามนะโยม ท่านบิณฑบาตเสร็จแล้วฉันท่านยังเอาข้าวสาร เอาข้าวสุกเอากับข้าวเอาขนมแห้งขนมสดไปใส่ในตู้ปันสุขเลยนะโยมนะ ท่านบอกว่าเอาไปทิ้งเอาไปให้ปลา มากต่อมากเพราะท่านบิณฑบาต สองย่าม เต็มเลยโยมสามารถเลี้ยงคนได้ถึงยี่สิบคน ท่านก็แบ่งไปใส่ตู้ปันสุขอันนี้เราก็เห็นได้ว่าโอ้ ตู้ปันสุขมีความหมายมากต่อยอดมาจาก โรงทาน พระราชทานโรงทาน ที่ เป็นโครงการพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชว่าวัดใดมีกำลังมีความสามารถก็ทำไป เมื่อทำไปแล้วก็ต่อยอดด้วยการ ตั้งตู้ปันสุข เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้บรรยายสิ่งอันน้อยมาให้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นข้อคิดสะกิดใจว่าในยุค ข้าวยากหมากแพงนั้น พระสงฆ์ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน เพราะฉะนั้น สามองค์กรได้แก่บ้านคือประชาชนวัดคือพระสงฆ์รอคือราชการและครูบาอาจารย์ตามโรงเรียนต่างๆ ได้มาร่วมมือร่วมใจจับมือกันเท่านั้นแหละ งานที่ว่าเป็นงานยาก ก็สามารถจะสำเร็จได้ง่ายด้วยประการชนิดด้วยความรู้รักสามัคคีกัน ร่วมคิดร่วมตัดสินใจร่วมทำร่วมแก้ปัญหาและความสุขมีความเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานในครอบครัวในชีวิตมีอายุวันนะสุขะโภคะภระ ปฏิทานนาสารสมบัติที่สิ่งใดปรารถนาสิ่งใดทางชอบประกอบแล้วไม่ทำขอความปรารถนานั้นนั้น จงพันสำเร็จจงพันสำเร็จสมดังมโนรสความปรารถนาทุกประการเทินขอเจริญพร